นี่ไงทำที่นั่งแล้วนี่
ไปด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ผมนั่งข้างหลังครับ
พี่ต้นจะนั่งตรงนี้ปูเสื่อไว้นี่
เจ้านอนไปก็ได้นอน
ใช่เอาเสือพันตัวเอง
แล้วก็นอนนะ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นอนเลยพี่ต้นเอาหมอนแล้วก็นอนเลย
เอาหมอนไปอะไรไปเอาเสื่อใส่ก็นอนนอนไปเลย
บ้านนี้ของใครอ่ะ
โอ้ย
หลบมุมผมไม่เห็นครับยังไม่ได้ราคา
มากดให้แล้วนะคุณมาทำทองจากเดนมาร์กครับผมบ้านลำปองเยอะมากสวัสดีครับคุณพลอยนะครับกดใจคุณขวัญใจลุงพลมาแล้วนะครับ ครับลุงพลมาแล้วครับใส่เสื้อขาวๆนะครับเดินทางปลอดภัยเด้อออกไปแล้วก็อย่า มาด่า ไม่ธรรมดา น่าจะด่า
เอากล้องลุงน่ะบังหมดแล้วว่าเอามาแม่
อ้าว ลุงตั้งไกลครับ คลิป อัดคลิปให้ลุงหน่อย นะครับ ลุงกินมะขาม
ลุงกินมะขาม มะขามหวาน
เอาออกมาแล้วลุง
มะขามหวาน กล้องอยู่นี่
ก็ทำงานเป็นทีม
โอ้ดีดีนะ โอ้ทำงานมากจนผมแดงแล้ว พวกสวยก็สวย
ก็มาจัดการพี่
ดีครับ
ทำงานมากจนผมแดงโอ้โห
ฟังซื่อกับมานะ เดี๋ยวจะจัดให้ไปอยู่กระท่อม
พี่มานา ทำงานจนผมแดง อะไรพี่
เอาคุณกาเพื่อนสรุปจริงๆสิแหละ
อ๋อเหรอ
ราศีคนนี้ไม่เข้าแล้วคนนี้เดียว
ทำงาน
ขอบคุณกำลังใจ
ไหน ไม่ต่อครับเมื่อกี้โดนแซวเป็นไงบ้างรู้สึกไงครับ
เฉยๆเพราะว่าพี่มานาหนูไม่ถือสาแกหรอกเพราะว่าแก มีอายุแล้ว
เอามีอายุแล้ว โอ้ยทำไมยังโอ้โหโดนแซวกลับ
ว่าบอกมาแล้วครับผม
ประมาณนี้แหละ
คือผลกลับหมดทุกอย่างเลยครับทั้งบ้านก็ไม่เหลืออะไร คุณเรนูนะคุณเรนู
คนก็มาส่ง
คุณน้ำ
ทาง
น้องเอซี่
นอนเลยแบบนี้พี่ต้นพี่เขาทำอุโมงค์ให้เลย
อุโมงค์นอนเหรอ อุโมงค์นอน
นอนได้สบายเลย
ไลฟ์สดเลยบ่
นอนเลย
เดี๋ยวพี่ต้นขึ้นรถ เก็บขาเก้าอี้เก็บขากล้องแล้วก็ขึ้นรถ
ลองดู
เอานึกว่าจะเก็บขาตัวเอง
ลองดูลองดูต้นฮักลอง
นั่งลองดู
ลองก่อนลองก่อน
นั่งได้
โอ้มอไซค์สองคันเลยบ่
มอเตอร์ไซค์สองคัน
ไซค์สองคันเลย
ไปดูก่อน
อ้าวอ้าว
เอาก็แซวเอา
โดนแซวแล้ว
ห่วงจังไอ้กล้อง
มันเป็นห่วงครับมันเป็นห่วง
เอาขึ้นไป
จะสาธิตนะฮะลองดูว่า
ลองขึ้นไปดู
ซุกตูดซุกตูด
อ่า
ตะข่ายเขียว
ตะข่ายเขียวเอาไปพิงหลัง
เอ็นตีบางทีวิ่งไปกัน
เอาอยู่ตรงเท้านะเอาเท้าไก่ก็ได้ต้นฮัก
ตาการก็ออกมาแล้ว
ต้องมีผ้าไว้พิงหลังนะต้องหานั่งหลัง
ไปอีก
เท้า
รองเท้าจะตกแล้ว
เอาถุงพลาสติกใส่เกิบไว้ มันหลุด
ใส่เกิบบ่ <coughs> เหมือนหนูเนาะต้นฮักเนาะยุดยุดอยู่โอ้โห ต้นฮัก ทำไมไม่เอาอันแยงนะมาวางตรงนี้แล้วเจ้าก็เอาขาไก่แล้วก็สบาย
นี่นั่งอย่างนี้ก็ได้
มีที่นั่ง
เหรอนี่
ตอนที่รถตู้ไม่มีก็แบบ
อ๋ออ่ะ
ไปกรุงเทพแต่ก่อน
แบบนี้แหละแบบนี้
ประมาณนะ10 กว่าปี 20 ปีหลัง
สองชั้น
เออสองชั้น
สบายมากรถคันนี้นะคะ
ครับนั่งข้างหลังครับ
มันต้องมีผ้าอยู่ข้างหลังนะได้พิง
ไม่พี่ต้นจะหันหน้าออกมาหรือเปล่า
หันหน้าออกมา
แล้วก็ต้องมีผ้าข้างหลังไงไว้พิง
มีตะข่ายตะข่ายสีฟ้า
มีผ้านวมสองสามผืน
มีเดี๋ยวเอาไว้พิงนะครับ
ระวังนะจับ
ไม่ต้องลง เดี๋ยวเอาขึ้นให้กล้อง
เคลื่อนแล้วเคลื่อน
อ่ะนั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยลองนั่งดู
เอาท่าที่ตัวเองสบาย
ต้องเป็นที่เหยียดขาได้ด้วยเลย
ใช่ครับต้องเป็นที่เหยียดขาได้ด้วย
เพราะว่าต้นพักขา
ได้ครับ
เออไลฟ์ไปตลอดเลยถึงกรุงเทพเลย
ขาสั้นมอไซค์มัดดีใช่ไหมเนี่ย
ผ้าห่มอยู่ฝั่งนี้ทำมันหนาว มันก็จกได้
จกได้ไหม
นี่
ลองดูนะ
เออ
ครับป้ามา
ต้นฮัก เวลาหนาวน่ะ ตกได้นะนี่ ผ้าห่ม เออ นั่นแหละ ควักหาเลย
ถ้าเป็นป้านะป้าพา ลองหลังเนี่ยตอนนี้เลย
เออ ถ้าเป็นเรานี่ โอ้ มันง่ายอยู่นี่ ดึงเอาตรงนี้ เออ ดึงได้ อยู่ด้านข้างผ้าห่มน่ะ
คนเดียวนี่มามอเตอร์ไซค์สองคันเลย
บังไหม บังไหม บังกล้องไหม ไม่บังเนาะ ก็เหมือนหนูเนาะ ต้นฮักปะรออยู่ <laughs> นั่งได้ นั่งได้ อย่าให้รถทับเด้อ ครับ
โอ้ ลุงเอาเบาะนั่งมาให้
โอ้ ก็นอน โอ้ นอนได้สบายเลย <laughs>
กว่าจะถึงมันจะนั่น
นะ
ข้างบนก็พับเป็นที่พิงได้นะลุง เอายื่นออกมาหน่อยนึงแล้วก็
เออ นั่น โอ้ย นอนไปด้วย โอ้ย สบายมากเลยทีนี้ โอ้ นิ่มเลย
เจ็บตูด ไม่เจ็บตูด
มีหมอน
นะ มีหมอน มีที่นั่งด้วย โอ้โห ต้นฮักเอ้ย สบายแล้วทีนี้
เป็นลุงจิมนี่พอดีล็อกเลยนะเนี่ย
เออ ก็ลุงคิดว่าพอดีแหละ
ลุงจิมตัวเล็ก
ผมอาจจะล้มพอดีเนาะ
เปลี่ยนกันไหม ลุงจิมไปแทน
โอ้โห ลุงเย็น
เอาบ่าวนุไปส่งไหม ขี่รถทัวร์มา เดี๋ยวออกค่ารถทัวร์ให้
เด็กรอพอดี
รอพอดี โอ้ย ถามถึงคน
ถ้ามันยาวก็พิงหลังได้ กว่าจะถึงมันไม่ใช่ใกล้ๆ มันหลายชั่วโมง
อู้ สบายเนาะ โอ้ย สบายแล้วต้นฮักเอ้ย ก็ลองดูนะคะ ว่าสบายไหม
เขาจะไปซื้อเชือก
พอดีเลยเนาะ ตัวต้นฮักนี่พอดีเลยนะคะ
มันก็ดีกว่าไอ้นั่นแหละ ดีกว่านั่งแต่พื้นเสื่อ
ก็ลุงพลว่าไม่มีที่นั่งนะคะ เหนื่อยก็นอนเนาะต้นฮัก
พี่ต้นแซมเปิลเอ็นหลังเนี่ย
สบาย
แจ๋วๆ เลยอ่ะ
แม่ ขึ้นรถแม่
อย่าบังกล้องลุง
อย่าบังกล้องแม่
แน่ ทิ้งบ่ได้บังเลย พี่ชัยจะขึ้นด้วย
ไม่ให้บ่าวนุ
พี่ชัยจะไปด้วย
ไปเสร็จแล้วขึ้นขึ้นขึ้น
เอาลองดูสินุ
ลองดูลองดูลอง
นั่งนั่งนั่ง
ต้นฮักผ่านบางเยี่ยมไหมผ่านบางเยี่ยมไหมผ่านอันนี้นี่
บ่าวนุบ่าวนุบ่าวนุ
ไปหน่อย
จะไปวังเยี่ยม
โอ้ไม่เป็นไรบ่าวนุไปก่อน
ฮะผ่านสุรินทร์เหรอ
ไปไปนั่งไป
เขาจะไปละผ่านระยอง
ซักผ้าอยู่แม่เจ้าบริษัท
ข่อยก็กำลังศี
ผ่านกวนบุญอันนี้แน่
ไม่ไป
ผ่านกวนบุญนะผ่านกวนบุญแน่นอนนะ
ไม่ไป
ต้นฮักไม่เอาเหลือหมวกเนี่ยลืมเนี่ย
โอ้ย
ลืมหมดสิ
ส่งทหารได้สั่นส่งทหารยังบ่เปลี่ยน
เสียงแล้วสักแล้วเสียงยาว
อ๋อไปนี่ก็ไปเปลี่ยนสูทอีกแล้วเฮ็ดเวียกส่งทหารอีก
ผมก่อน
ไปตัดผม
ครับผมมันพอดียาว
ตัดผมทิมซะ
แม่ตัดทิม
ที่ป้าบอกเมื่อวานนี่แหละครับหน่อเล็กๆอ่ะป้ามาปลูกยิ่งเป็นหัวแบบมันหัวเผือก
ตัดผมมันยังไงก็ตัดใจ
ไม่มีหน่อเลยป้ามาปลูกป้าก็พลอยถุงดำ
ลอง
ก็รดน้ำมันก็ขึ้น
ตัดพวกเขาอีกไหม
ให้มันขึ้นเป็นใบ
เฟื่อง พร้อมไหมแม่จะจัดการให้วันนี้ เออ จะเอาปิ๊งเลยนะ จะเอาปิ๊งให้เลย
แสดงว่าภาพหน้าปกนะคะเมื่อกี้
ใกล้แล้วสายแปด
ได้แล้วหนึ่ง
สายแปดไปก่อนแล้ว
ผมไม่ได้เห็นแบบเทียน
ลุงเอากี่นาที ยาวๆเนาะ
ปลอดภัยนะต้นฮักนะจากคนเรา
เอ็ดในนะคะสอบ
สอบจริง
ไปว่าจะ
เอ้าลงไลแล้วบ่ครับ
คุณคุณลุงคิด
เป็นยังก็ลงไลครับ
อยากไปกับพี่ต้นฮัก
แมนครับ FC ไลครับกดไลไงกดไลกดไล
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
ก็จะไลฟ์สดไปด้วยนะ ดูจากทรงแล้ว
ฝากอะไรนะ
ฝากกดไลค์ครับ กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดไลค์
ที่มันกดให้
ก็เลี้ยวดูบ้านเลยเด้อ
เป็นอาชีพไงเหมือนพี่มนาเห็นไหมพี่มนาตอนกลับบ้านอ่ะ ก็นอนไลฟ์ไปในรถ ตอนนั้นอ่ะทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้อาชีพยูทูบเบอร์นะต้องไลฟ์นะต้องไลฟ์นะ
อยู่ในรถก็ไลฟ์อยู่ไปนาก็ไลฟ์ไม่ไลฟ์แต่อาบน้ำ
อะไรกัน
เครื่องเดียวแล้วมัน
อ้าวน้ำใจจากลุงพลนะคะ
บ้าง
ผมคือมันคือตังโม่นะ
ลุงช่วย2,000ใครจะช่วยบ้าง
ไม่ใช่อีก
ตังโม
โอ้ยเกินไปกว่านะ ใจนะครับเนาะ
มานะ
ผม มาดิคนใต้ครับ
มาต่อย มาต่อย ยืมหน่อยเดี๋ยวแม่กลับไปแม่จะเอาให้แม่
เป็นกำลังใจให้กันนะครับนะ เดี๋ยวมีโอกาสก็กลับมา
นุ
ฮะ
เงินพันออก
เงินพันได้ออกครับ
นาย
เขาไปเขากลับบ้านนะเนาะ
เฟื่อง
ลุงจิมมี่ถือมาแล้วลุงโมแบงค์พันนะ
ป้า
โอ้โห
ให้แกนั่งเลยให้แกนั่งเลย
เสือ
นี่ให้ก็เหมือนกันนี่ให้
ไม่ต้องมองมากมองกว้างนะลุงโอ้โห
ทำหลายๆคน
มองหลายคน
เอามาบังกล่อง
โอ้โห 50,000นะคะ
ป้าแตนนะคะยูทูบเบอร์ของเรานะ
ขาดอีก100
ฮะ
ขาดอีก100
ป้ายืม
ฮะเอาพกมาแต่กระเป๋าเนี่ย
คอยให้แล้วคอยยืมแม่มาต่อยให้แล้ว
นะครับแอดมินกำลังไปเอาตังค์
พี่เองไม่ยิ้มเลยคือตื่นมาทุกคนถือแต่กล้องไง ป้าก็ยังไม่วิ่งเลย
เอาพี่ต้นก็จะลงมาแล้ว
อันนี้ฝาก
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
ของลุงท้อง